รายรับก็จะอยู่ประมาณ 800,000 ลูกค้าชำระเงินแล้วก็จะมีเหรียญให้นะคะ ลูกค้าก็มาสั่งได้เลย จะเอาผักน้อยผักมาก เส้นน้อยเส้นมากเราบอกได้เลยว่ามีเอากี่ก้อนบอกได้เลยแล้วลวกให้นะคะ เราจะให้ลูกค้าดูของก่อนตลอดนะคะ เขาเดินเข้ามาให้ดูก่อนเลย ว่ามีของครบไม่ครบ ถ้าเขาถูกใจค่อยมาชำระเงิน ลูกค้าส่วนมากก็จะชมคุณภาพของ แล้วก็จะมีของเยอะต่างจากที่อื่นของมีหลายอย่าง ไก่ก็มีเกือบทุกส่วนนะคะ ไก่นะคะก็จะมีน่องใหญ่ สะโพก น่องเล็ก ปีก แล้วก็ตีน เอ็นนะคะ แล้วก็คอ เลือด ข้อ หนัง ข้างในก็จะมีตับ มีกึ๋น มะระ หัวไชเท้า เนื้อนะคะ ก็จะมีเอ็น เนื้อตุ๋น หนัง คอกระด้ง ม้าม ลูกชิ้นเอ็น ลูกชิ้นเนื้อ สะใบายนาง แล้วก็เนื้อสไลด์2อย่างนะคะ แล้วก็มีตับ น้ำซุปเป็นสูตรของแม่ค่ะ แม่เขาขายอยู่แล้ว เราก็เอาสูตรของแม่มา แล้วน้ำซุปอ่ะเราก็จะตุ๋นวันต่อวันนะคะ ถ้าเหลือเราก็จะทิ้ง เราจะไม่เก็บไว้นะคะ น้ำซุปไก่จะมีแบบเดียวนะคะ น้ำซุปเนื้อจะมี2แบบ มีน้ำตกกับน้ำใส เส้นก็จะมีเส้นเล็ก เส้นใหญ่ บะหมี่ วุ้นเส้น มาม่า เส้นหมี่ เราจะมีข้าวให้ด้วยเผื่อใครอยากกินเกาเหลานะคะ ผักก็จะมีถั่วงอก ผักบุ้ง คะน้านะคะ 3 อย่าง ผักเคียง ถ้าฝั่งไก่ก็จะมีมะระซอย ถั่วงอก แล้วก็โหระพานะคะ ทางเนื้อก็จะมีผักกาดหอม โหระพา เครื่องปรุงสารก็จะมีพริก น้ำส้ม ถั่ว แล้วก็พริกขั่ว ลวกเองได้เลยค่ะ ลวกเองก็จะมีเนื้อสไลด์ สะใบายนาง ตับ บางคนชอบสุกมาก บางคนไม่ชอบสุก บางคนชอบตับหมก อะไรเงี้ย แล้วแต่ลูกค้า อันนี้เราให้เลือกเอง เพราะว่าถ้าเราลวกให้อ่ะ มันก็จะไม่ถูกใจของทุกคนนะคะ วันธรรมดาก็จะยุ่งเฉพาะช่วงเที่ยงถึงบ่ายโมงนะคะ ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็จะวุ่นทั้งวันเลย ตั้งแต่เช้ายันบ่าย3บ่าย4เลยนะคะ วันธรรมดาก็ถ้าเป็นน้ำซุปไก่ก็จะอยู่หม้อเดียวเนาะ หม้อเบอร์60อะเนาะค่ะ แต่ถ้าเป็นน้ำซุป เนื้อก็หม้อเดียวเหมือนกัน 2หม้อมีอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเสาร์อาทิตย์เนี้ยน้ำซุปไก่อะจะอยู่ประมาณ3หม้อที่ต้มเพิ่ม จะเทเติมใช่ เนื้อก็จะมาอยู่ประมาณ2หม้อเพราะเนื้อเขามีอยู่2หม้ออยู่แล้วค่ะเนื้อก็ตุ๋นถ้าแบบเสาร์อาทิตย์เราจะตุ๋นเรื่อยๆเลยนะคะพอคนมาเงี้ยเพราะว่ามันต้องใช้เวลานานอย่างเอ็นก็ใช้เวลานานอะไรเงี้ย ราคาบุฟเฟ่ต์ก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะเดิมที59 บาทจ้าตอนนั้นเราน่าจะได้วัตถุดิบเราถูกด้วยนะคะน่องใหญ่ตอนนั้นแค่45 บาทต่อโลที่เรารับตอนแรกนะคะจากโรงงานมา แล้วมันมีการปรับขึ้นเยอะ เกือบเป็น60 กว่าบาทเลยอะค่ะ เราก็เลยต้องปรับขึ้นมันปรับทีเดียวเลยค่ะร้านนะคะมันไม่ได้แบบปรับเขาก็ขึ้นมาเลยราคามันโดดขึ้นมาเราก็เลยต้อง เพิ่มอีก10 บาทจาก59เป็น69 บาทค่ะราคาเด็ก39 บาทค่ะก๋วยเตี๋ยวเนื้อจะอยู่109 บาทนะคะราคาเดิมตั้งแต่วันแรกที่ค่ะเด็กก็ราคาเดิมยังไม่ได้ปรับขึ้นค่ะถ้าเหลือเยอะมากเราปรับนะคะ100 บาทนะคะตอนแรกปรับ30 บาท ปรับทุกวันเลยปรับแบบ ปรับแล้วก็ต้องเถียงกันเลยอ่ะ ตักมาถ่ายรูปเฉยๆแล้วก็มาปรับ50 บาท พอมาปรับ100ยังดีหน่อยไม่ค่อยเหลือ ใช่เราไม่ได้อยากได้ตังค์ปรับเราก็ถามก่อนนะถ้าทานหมดก็ไม่ปรับนะคะแต่ว่าถ้าไม่ทานแม่ค้าก็จะปรับ คุยกันก่อนเลยอะไรเงี้ย คนก็ไม่ได้อยากมากินแค่อยากมาถ่ายรูปเหมือนลงเฟซลงอะไรเงี้ย ทางร้านไม่ได้คิดภาพรวมเป็นต่อชามนะคะว่าได้กำไรเท่าไหร่จะคิดเป็นภาพรายรับรายจ่ายของแต่ละวันนะคะว่าต้องซื้ออะไรสั่งอะไรต้นทุนของสดตะวันนะคะก็จะอยู่ประมาณ 18,000 เนื้อไก่แต่น้อยแต่มากของแต่ละวันว่าของหมดน้อยหมดมากวันหยุดก็เหมือนจะต้องสั่งของเป็น2เท่าคูณ2ไปเผื่อคนเยอะคนน้อยอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าว่าเราไม่ได้ใช้เราก็ไปใช้วันต่อไปได้รายรับก็จะอยู่ประมาณวันธรรมดานะคะจะอยู่ประมาณ 20,000 นะคะวันอาทิตย์จะได้อยู่ประมาณ 60,000 ภาพรวมรายเดือนนะคะรายรับก็จะอยู่ประมาณ 800,000 รายจ่ายก็อยู่ประมาณ 740,000 นะคะ รายต่อเดือนก็จะเหลือประมาณ 60,000 แต่ว่าก็จะเหลือน้อยเหลือมากไม่เท่ากันนะคะเดือนไหนคนเยอะคนน้อยอะไรเงี้ยจะบวกลบอยู่ประมาณนี้ต้นทุนกำไรจะเลือกที่ดูเป็นรายเดือนนะคะมากกว่ารายวันเพราะว่าคำนวณง่ายกว่า มีโต๊ะ100 กว่าโต๊ะค่ะตอนนี้ค่ะก็จะแบ่งแยกโซนเลยโซนเนื้อก็จะประมาณ50โซนไก่50โต๊ะนะคะตอนแรกให้นั่งด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วมันดราม่าบางคนเขากินไม่กินเงี้ยเราก็เลยอ่ะ แบ่งโซนชัดเจนเลยให้เนื้ออยู่ฝั่งหนึ่งไก่อยู่ฝั่งหนึ่งเพราะว่าบางคนเขานับถือพวกศาสนาอะไรเงี้ยคนไม่กินอะไรเงี้ยมีนับถือเจ้าแม่กวนอิมอะไรเงี้ยก็เลยแบ่งทุกอย่างทั้งชามช้อนอะไรเงี้ยมีปัญหาทุกวันแล้ว เรื่องมีปัญหาบอกเขาเลยให้ทานเหมือนกันได้ไหมอะไรเงี้ย ถ้าอยากนั่งริมน้ำก็ให้กินไก่ วันหน้าเขามากินเนื้ออะไรเงี้ย มันก็ต้องแก้ปัญหาแบบนี้เพราะบางคนเขาไม่อยากนั่งใกล้เงี้ยเขาเหม็นกลิ่นอะไรเงี้ย เราจะให้ลูกค้าดูของก่อนตลอดนะคะเขาเดินเข้ามาให้ดูก่อนเลยว่ามีของครบไม่ครบถ้าเขาถูกใจค่อยมาชำระเงินลูกค้าชำระเงินแล้วก็จะมีเหรียญให้นะคะลูกค้าก็มาสั่งได้เลยจะเอาผักน้อยผักมากเส้นน้อยเส้นมากเราบอกได้เลยว่ามีเอากี่ก้อนบอกได้เลยแล้วลวกให้นะคะผักก็เหมือนกันจะใส่คะน้าผักบุ้งถั่วงอกหรือไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ลูกค้าเลยจ้ะแล้วของก็จะให้ชามพอเรามีชามแล้วเราก็ตักเติมกี่รอบก็ได้นะจ๊ะเราก็จะบอกโซนว่านั่งโซนไหนทานเนื้อตักได้ทั้งเนื้อทั้งไก่ทานได้2อย่างทานไก่นั่งโซนนี้โต๊ะที่ว่างนั่งได้หมดเลยค่ะน้องจะเก็บไว้ให้ค่ะ ตอนแรกเราเก็บตังค์ที่โต๊ะนะคะเก็บตังค์ที่โต๊ะแล้วมัน ไม่เก็บไม่ทันก็เลยต้องมาเปลี่ยนเป็นการใช้เหรียญเพื่อให้ลูกค้าต่อแถวสั่งเส้นได้เลยสะดวกสบายกับลูกค้าโดยไม่ต้องรอตอนเราเก็บเงินนะคะทานเสร็จแล้วกลับได้เลย ตอนนี้ที่ร้านจะมีทานเฉพาะที่ร้านนะคะไม่มี Delivery ค่ะแล้วก็เคยขายใส่ถุงกลับบ้านแต่ว่ามีปัญหาโดยการที่ว่าได้น้อยลูกค้าคอมเพลนว่าได้น้อยปัญหามันเยอะขายราคาเท่ากับบุฟเฟ่เราจะมีถุงให้นะคะถุง 5x8 ให้ใส่ไก่เองค่ะแล้วก็เส้นกับน้ำเราใส่ให้แยกต่างหากแต่มันก็ยังมีปัญหาเรื่องนี้ที่ว่าได้น้อยอยู่ที่นี่ได้เยอะอะไรเงี้ยก็เลยต้องเลิกขาย มีทุกระดับเลย <laughs> มีทุกระดับมีทุกวัยเลยอะไรเงี้ยผู้สูงอายุก็เยอะนะคะที่มาเป็นครอบครัวกันอะเสาร์อาทิตย์มากันเยอะคนเดินเข้ามาคนแก่มาเป็นครอบครัวเงี้ยเขาจะมากินกันอะไรเงี้ยทุกเพศทุกวัย
ส่วนใหญ่ชอบสั่งก๋วยเตี๋ยวไก่ครับคือไก่เขาแบบว่าอร่อยครับไก่เขานุ่มอะไรอย่างงี้ครับแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวอะครับสามารถตักได้แบบเยอะตักได้เรื่อยๆเลยมันเหมือนมันเป็นบุฟเฟ่ต์อะครับใช่ บรรยากาศก็แบบว่าชิลๆครับเพราะว่ามันติดริมคลองเนาะแล้วก็แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรบรรยากาศมันสบายๆเป็นกันเองครับอยากให้มาลองกินไก่ร้านนี้ครับเพราะว่าเขามีแบบส่วนของไก่เนี่ยเยอะแบบว่ามีให้เลือกหลายอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นหนังน่องคือน่องเขาใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับ อยากแนะนำ
ผมมาทานบ่อยครับราคามันคุ้มครับแล้วก็ตักได้หลายรอบกินได้หลายรอบอย่างเงี้ย
ขอฝากร้านหน่อยนะคะก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อบุฟเฟ่นะคะ อยู่พุทธมณฑลสาย 1 ซอย 9 ทำเลเรานะคะ ที่จอดรถก็จะกว้างนะคะ จอดได้เป็นร้อยคันเลยนะคะ ร้านเราก็จะโปร่งโล่งสบายติดคลองนะคะ โซนไก่จะติดคลอง โซนเนื้อก็จะมีพัดลมให้ทุกตัวนะคะ ถ้าร้อนนะคะ เปิดได้ตลอด ร้านจะเปิด 9 โมงครึ่งปิด 6 โมงเย็นนะคะ จะหยุดวันจันทร์ที่ 2 กับจันทร์ที่ 4 ของสัปดาห์นะคะ เบอร์โทรก็จะเป็น 0644263282 นะคะ เพจก็จะเป็นเพจก๋วยเตี๋ยวไก่แอนก๋วยเตี๋ยวเนื้อบุฟเฟ่นะคะ